จะรู้ไหมคะว่าเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกเนรเทศออกจากอเมริกา เพราะว่าเขาตีพิมพ์หนังสือชื่อว่า Lesbian Love เพราะว่าเธอเปิดร้านให้กลุ่มเลสเบี้ยนรวมตัวกัน เธอยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับความรักระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิง เธอถูกตำรวจจับตามองค่ะ แล้วสุดท้ายอ่ะโดนข้อหาประพฤติตัวไม่เหมาะสม แล้วก็โดนเนรเทศกลับประเทศไป ทีเนี้ยพอเธอถูกเนรเทศเธอเป็นชาวยิวจากโปแลนด์เนาะ เธอกลับไปที่โปแลนด์นะคะ ตอนหลังเธอก็เสียชีวิตเพราะว่าถูกสังหารจากนาซีด้วย เพราะว่าเพียงแค่เธอเป็นชาวยิว คือต้องเล่าย้อนไปว่าช่วงปี 1920 นะคะ ถ้าใครเป็นเลสเบี้ยนที่อยู่ในนิวยอร์กเนี่ยเขาจะไปรวมตัวกันที่ร้านน้ำชาร้านหนึ่ง มันอยู่ในย่าน Greenwich Village คือที่เนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยเลย เพราะว่าอย่างที่เล่าว่าตอนนั้นการรักเพศเดียวกันมันยังผิดกฎหมายอยู่ ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ ชื่อว่า Eve Adams ที่เล่าว่าเธอเป็นผู้อพยพชาวยิวจากโปแลนด์นะคะ ซึ่งจริงๆ ธุรกิจของเธอไอ้ร้านน้ำชาเนี่ยค่ะ เปิดแค่ 2 ปีเองนะ แต่ว่ามันมีความหมายกับ community ของเลสเบี้ยนในยุคนั้นมากเลยในนิวยอร์ก Eve Adams ค่ะอพยพมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตอนปี 1912 เธอมาตั้งหลักที่นิวยอร์กแล้วก็ตอนแรกมาเข้าร่วมพวกกลุ่มนักเคลื่อนไหวอะค่ะ นักพูดนักเขียนอะไรเงี้ย สายที่เป็นกลุ่มต่อต้านอำนาจรัฐ ทีนี้เธอก็เริ่มเป็นเซลล์เร่ขายหนังสือ แล้วก็พวกสิ่งพิมพ์ แนวคิดเกี่ยวกับหัวก้าวหน้า เธอก็เลยยิ่งตกเป็นเป้าหมายของเหมือนหน่วยสืบสวนของตำรวจ เพราะว่ามองว่าเป็นเหมือนตัวป่วนในสังคม หลังจากนั้น 2 ปีเธอก็ได้ย้ายไปที่ชิคาโกไปช่วยดูแลร้านน้ำชา ซึ่งก็เป็นร้านน้ำชาที่เป็นที่รวมตัวของพวกเลสเบี้ยนแล้วก็นักคิดหัวก้าวหน้าสายเสรีอะไรเงี้ยค่ะ พอย้ายกลับมาที่นิวยอร์กปุ๊บเธอก็เลยได้มาเปิดร้านของตัวเองที่เล่าไปตอนแรก ซึ่งร้านเนี้ยนอกจากที่เป็นที่รวมตัวของเลสเบี้ยนแล้วนักประวัติศาสตร์คาดการณ์กันว่ามันน่าจะเปิดช่วงที่การขายแอลกอฮอล์ผิดกฎหมายอะร้านนี้ก็เลยน่าจะเป็นเหมือนบาร์ลับแบบ speakeasy แบบลับๆด้วย คนที่มาน่าจะพกแอลกอฮอล์เหล้าผิดกฎหมายที่ต้มเองกันมา
อืม
Eve Adams เนี่ยเธอมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคนเลยค่ะ แล้วก็จากชีวประวัติหลายๆอย่างอะมองว่าเธอไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย แต่มองว่าตัวเองเป็นเหมือนเพศที่ 3 หรือว่าอาจจะเหมือน non binary ในปัจจุบัน เหมือนกับชื่อ Eve Adams จริงๆก็เป็นชื่อที่เธอตั้งให้ตัวเองมาจากคัมภีร์ไบเบิลนะคะก็คือเป็นทั้ง Eve ทั้งอดัม
อืม
ใช่ ก็คือฉันเป็นทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชาย พอปี 1925 ค่ะ เธอก็ได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มเล็กๆ ชื่อว่า Lesbian Love ซึ่งเธอตีพิมพ์เนี่ยไม่ได้เอาไปวางขายนะคะ แค่ให้ส่งต่อกันอ่ะแค่ 150 เล่มเอง ในหนังสือมันแค่รวบรวมเรื่องราวความรักของผู้หญิงอะค่ะ ประมาณ 20 คน ว่าคนนี้มี relationship กับใครยังไงบ้าง ซึ่งก็เป็นคนในชีวิตเธอจริงๆเนี่ยแหละค่ะ แค่ใช้ชื่อปลอมส่วนภาคผนวกอะเธอตั้งชื่อว่า How I Found Myself เหมือนการค้นพบตัวเองของเธอแต่ว่าเธอชอบผู้หญิงตอนอายุ19 พอหลังจากที่เธอตีพิมพ์หนังสือไปอะค่ะ เธอก็ถูกจับกุมแล้วก็ถูกจำคุก เรื่องแรกก็คือการตีพิมพ์หนังสือ Lesbian Love เขามองว่ามันลามกอนาจารค่ะ แล้วก็โดนอีกคดีคือประพฤติตัวไม่เหมาะสม เพราะว่าตอนนั้นนะมีตำรวจสายลับจะมาจับกุมเธอค่ะ แล้วเขาหาว่าเธอเหมือนไปยั่วยวนตำรวจหญิงสายลับคนนี้ ทีนี้เธอก็เลยโดนโทษจำคุก 1 ปีข้อหาลามกค่ะ แล้วก็เรื่องประพฤติตัวไม่เหมาะสมเนี่ยอีก 6 เดือน ซึ่งไอการลงโทษ 2 ส่วนเนี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้ทางการนะคะมีโอกาสที่จะพิจารณาเนรเทศเธอมากขึ้น ซึ่งในการพิจารณาคดีเนรเทศเธอเองก็ยังเถียงนะคะว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็ยังขอร้องที่จะอยู่อเมริกาต่อ แล้วก็เริ่มขอสัญชาติต่อค่ะ แต่ว่าสุดท้ายเธอก็ถูกส่งกลับไปอยู่ดี แล้วเธอก็ต้องใช้เวลาหลายสิบปีเลยค่ะ กว่าจะสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมา แต่พอหลังจากที่เธอสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาค่ะฮิตเลอร์กับพรรคนาซีก็มีอำนาจขึ้นมาพอดีช่วงนั้น แล้วก็ตอนนั้นเธอได้เจอกับเฮล่าโอสไตน์ค่ะ เฮล่าโอสไตน์เนี่ยเป็นชาวยิวเหมือนกัน เป็นนักร้องสาวในคาบาเล่ เธอก็เหมือนจะคบหากันนะคะ มาอยู่บ้านด้วยกันด้วย แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยก็ค่อนข้างไม่ชัดเจน เพราะว่าเฮล่าโอสไตน์ก็เคยแต่งงานกับผู้ชาย แต่ก็ยังอยู่บ้านเดียวกับ Eve Adams ทุกคนก็ไม่แน่ใจว่ามันคือความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน ทีนี้พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่2อะค่ะ ทั้งอีฟทั้งเฮล่าเนี่ยก็เริ่มหนีการจับกลุ่มของพรรคนาซี แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเธอก็ถูกจับกลุ่มจนได้ค่ะ แล้วก็ทั้งคู่อะไม่ได้อยู่รอดจนถึงวันที่ได้ปลดปล่อยนะคะ แต่ว่าสาเหตุการตายอะไม่แน่ใจ เธออาจจะถูกเลือกให้ไปทำงานอยู่ในค่าย แล้วก็อาจจะเสียชีวิตเพราะอะไรสักอย่าง หรือว่าเธออาจจะถูกส่งไปห้องแก๊สตั้งแต่ไปถึงที่ค่ายก็ได้เหมือนกัน
พอเราทำงานมาสักระยะหนึ่งเราจะรู้สึกมันอิ่มตัวเราก็อยากเติมไฟนั่นก็คือไปเป็นเด็กนักเรียนนอกเมืองไทยเนี่ยคำว่านักเรียนนอกอันเนี้ยก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นค่านิยมที่คนเปิดและให้โอกาสเราก่อนใช่
อืม นอก อืม หลายๆบริษัท พูดถึงในเรื่องของแบบค่าตัวขึ้นด้วยไหมคะ
ขึ้นค่าตัวเพิ่มขึ้น1เท่าจากของเดิมที่ต่างประเทศเองค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงแต่พอเป็นจอยโปรแกรมอะครับค่าใช้จ่ายมันจะถูกลงโอกาสมันมาละบนที่
อืม
BAC นะ British Academic Center เนี่ยไม่ต้องไปสอบ IELTS เทอมที่1เราจะเรียนที่เนี่ยเราก็มีก๊วนมีแก๊งพูดคุยแล้วก็ติวกันได้มันเป็นการเตรียมตัวที่ดีแล้วสังคมที่นี่ครับแล้วรวมถึงเพื่อนนะพอไปอยู่ต่างประเทศนะมันคือมิตรที่ดีของเราเลยอะแล้วเวลาไปที่โน่นนะครับแต่ละคนอยู่ก็จะต่างเมืองกันบางคนก็จะอยู่เชฟฟิลด์บางคนก็จะอยู่บริสโตลเวลาที่เราเรียนอยู่ที่เคมบริดจ์พอวันว่างเพื่อนก็มาแล้วเราก็จะต้องเป็นเจ้าบ้านพาเพื่อนเที่ยวแล้วเราก็ไปเยี่ยมเพื่อนในแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละเมือง
อืม อา เมือง อาอานะ
เราก็พักกับเพื่อน
ใช่ไม่ต้องเสียค่าบ้านด้วย
ไม่ต้องเสียค่าบ้านอันนี้มันคือ connection ที่ดีตอนที่พี่ไปอายุ 56 1ไม่ต้องกลัวเรื่องอายุ2ไม่ต้องกลัวเรื่องจะเรียนไม่ทันเพื่อนมีความรู้สึกโอ้โหมันตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆเลยมันเหมือนเติมอะไรบางอย่างให้กับตัวเราเองอย่างที่บอกครับว่าพี่เลือกไปใช้ชีวิตพี่ไม่ได้เลือกไปเรียนอย่างเดียวพี่ถึงจะอายุ50 กว่าแต่พี่ทำตัวเหมือนเด็กเลยพอเขาเรียนเสร็จเขาไปทำงานพาร์ทไทม์เขาไปเที่ยวกันเขาใช้ชีวิตยังไงพี่ใช้ชีวิตเหมือนเด็กเลยพร้อมที่จะเรียนรู้เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วไม่เกี่ยวกับอายุเลยมันเกี่ยวอยู่กับใจ
<chuckles> ดี อา อืมๆ อืม